เรามาดูน้องเขาฝึก ก็ squat jump ครับ ก็ถือว่ามีพื้นฐานนะ ที่ผมดูว่าน้องเขามีพื้นฐานนะครับ มีพื้นฐานออกกำลังกายแหละ แต่ทีนี้ก็คือมันจะผิดพลาดก็คือมาปรับโปรแกรมให้แล้วเรื่องโภชนาการครับ ผมบอกเลยว่า คือเดี๋ยวต้องมาคุยกันครับ ก็ผมก็บอกว่าให้ คือไม่มีหาอะไรกินยาก ผมแนะนำให้กินไข่วันละ 4-5 ฟองทุกวันครับ ถ้าคุณไม่กิน กินโปรตีนไม่ถึง ผมถามนะครับว่า คุณจะเอาอะไรซ่อมแซมกล้ามเนื้อครับ ผมบอกเลยว่าการออกกำลังกายอ่ะเส้นใยกล้ามเนื้อมันถูกทำลาย แล้วทีนี้ผมถามหน่อยถ้าคุณกินไม่กินโปรตีนอ่ะกินนิดเดียวเนี้ย ก็คือ จริงๆอ่ะไข่ 4-5 ลูกต่อวันมันยังไม่พอด้วยซ้ำนะครับ นี่คือขั้นต่ำนะครับ พอกล้ามเนื้อถูกทำลายแล้วผมถามนะครับ มันจะเอากรดอะมิโนอะไรไปซ่อมแซมฟื้นฟูครับเนี่ยครับ เนี่ยครับข้อดีเนี่ยครับก็คือผมบอกน้องเขาเลยว่ายังไงก็คือต้องกินไข่อย่างน้อยขั้นต่ำ 4-5 ลูก แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ เราจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นไม่ได้นะครับ บางคนก็คือมีเงินนะครับ บางคนมีเงินวันหนึ่งค่าใช้จ่ายไม่ถึง100ครับ มันก็ต้องหาอะไรกินตามที่ว่าตามมีตามเนี่ยครับ อย่างน้อยซื้อไข่ตามร้านค้าอะไรก็ว่ากันไปครับ แต่บางคนกินได้ค่าใช้จ่ายวันละ500เนี่ยคุณจะกินอะไรคุณก็กินได้ครับ แต่คนไม่มีเขาก็ไม่มีจริงๆนะครับ ผมจะบอกให้ก่อนนะครับเนี่ยครับ ก็คือนี่เป็นคลิปช่วงแรกๆนะครับ ว่าที่น้องเขากำลังฝึกขานะครับ ก็คือมีพื้นฐาน compound exercise ไม่ธรรมดาครับเนี่ยครับ เนี่ยครับต้องมาปรับก็คือระบบการฝึกใหม่ครับ เดี๋ยวก็ คืออีกไม่กี่วันผมก็จะให้ฝึกพุ่งหลังแล้วครับ เพราะว่าผมให้ไล่ฝึกพื้นฐานมาก็คือการดันครับการพวก dip วิดพื้นแล้วก็การดึงข้อพวกนี้ครับ แล้วก็ฝึกขา squat jump ครับก็คือพื้นฐานผ่านครับ ติดตรงที่แบบเนี้ยครับ ก็คือมาฝึกโปรแกรมให้เข้มข้นขึ้นกว่าเดิมครับเนี่ยครับเอาไขมันออกครับ